ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ NACKKY NEWJEWELRY อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะแน็กก็จะมาแนะนำ SKINCARE ผิวหน้ากระจ่างใสกันนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็ไปขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการล้างหน้านั่นเองนะคะ แน่นอนว่าการล้างหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะสำหรับผิวหน้าของเรานะคะ ก็โฟมล้างหน้าที่แน็กใช้ก็เป็นของเซนกะนะคะ รุ่นเซนกะ Perfect with You นะคะ ก็ใช้ดีมากในใช้ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยเนาะ ตั้งแต่ยังไม่เปลี่ยน packaging เลยนะคะ ก็ตัวนี้ใช้ดีมาก ตัวนี้ช่วยในเรื่องของทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวหน้าสะอาดนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสนะ ผิวแบบ เนียนนุ่มละมุนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ตัวนี้นะคะไปหาตำกันได้เนาะ แบบอันนี้ใช้ดีจริงๆ ไม่บาดโฟมของเขาไม่บาดหน้าแน่นอนนะจ๊ะ ตัวนี้เลยมาขั้นตอนการล้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ
ต่อเลย
แน่นอนว่าสาวๆอย่างเราต้องมีการแต่งหน้าใช่ไหม พอแต่งหน้าเสร็จเราก็ต้องใช้แบบว่า cleansing ก็ cleansing ที่นายใช้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นของ Bifesta Cleansing Lotion Acne Care นะคะ ก็เป็นตัวนี้ เป็นสีเขียวนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของอ่า ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เนาะ ก็เขาเป็นแบบว่าไม่ทำให้เกิดสิวเนาะ ทำให้เช็ดเครื่องสำอางสะอาดมากขึ้นนะคะ ก็ตัวนี้ก็ลองไปหาดูกันได้นะ อันนี้ไม่ทำให้เกิดสิวแน่นอน เพราะว่าแน็กใช้มาเดือนนึงแล้ว ยังไม่มีสิวเลยเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้นะ เรามาเข้าในเรื่องของ SKINCARE ดีกว่าเนาะ แต่จะบอกว่าเช้ากับตอนนอนนี่แน็กใช้คนละตัวกันเนาะ ตอนนอนแน็กก็จะใช้เป็น น้ำตบนะคะ ฟาซิลวิตามินซีนะคะ อันนี้แม่ซื้อมาให้นะคะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะทุกคน เป็นแบบน้ำใสๆเนาะ ก็แบบเป็นน้ำตบธรรมดาแบบตบเข้าหน้าก่อน ก่อนแต่งหน้าก่อนลง SKINCARE ต่างๆเนาะนะคะ
ต่อมา
แน็กก็จะลงเป็น Physiogel นะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นของเวชสำอางเนาะ เป็นขวดสีฟ้า ไม่แน่ใจว่ามันจะมีสีสูตรสีอื่นด้วย แต่ในใช้เป็นสูตรสีฟ้าเนาะ เพื่อ อ่า เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ผิวแบบ เกิดสิวง่ายเนาะ อันนี้ก็จะทำให้หน้าแบบชุ่มชื้น ไม่ทำให้เกิดสิวนะคะ เพราะแนทเองก็เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเหมือนกันเนาะ ตัวนี้นะคะ ไปหาตามกันได้เนาะเช้า
อ๋อ
ตอนเช้านะคะแนทก็จะใช้เป็นอันนี้เหมือนเดิม น้ำตบตัวนี้เหมือนเดิมเนาะ ใช้ตัวเดิมเช้าเย็นเนาะ ในใช้ตัวนี้เช้าเย็น หรือใครมีน้ำตบตัวอื่นก็สามารถใช้ได้ที่แบบว่าถูกกับผิวเราเนาะ แต่ในช่วงนี้ถูกกับตัวนี้อยู่เนาะ ก็ใช้ตัวนี้ ต่อมาเป็นแน็กจะลงเป็นของ Garnier นะคะ วิตามินซีนะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้ใช้ดีมาก แบบว่าทำให้หน้ากระจ่างใสแบบเห็นได้ชัดเลย แบบรอยทรงรอยสิวอะไรหายแบบได้ชัดเลยนะคะแน็กจะเอาภาพหน้าสดมาประกอบเนาะ ระหว่างหนึ่งเดือนที่ใช้นะคะ แบบก่อนใช้แล้วก็หลังใช้เนาะ นี่อันนี้เป็นภาพที่แน็กก่อนใช้กับหลังใช้เนาะ หน้าสด ตัวนี้เป็นวิตามินซี booster เซรั่มนะคะ สูตรเข้มข้น วิตามินซีสูงสุดมากกว่าเดิมถึง สามสิบ เท่าเนาะ ก็ดีกว่าสูตรเก่าอะไรแบบนี้ แล้วตัวนี้ดีนะคะ ไปทำสามารถหาซื้อตามกันได้เนาะ ตัวนี้เลย ต่อมานะคะก็จะเป็น Garnier เหมือนเดิมนะคะ แต่เป็น Hyaluron Booster Serum นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส อมชมพู ก็อันนี้ดีใช้คู่กับตัวนี้ดีมากเลิศบอกเลยนะคะทุกคน ก็ไปหาตามกันได้เนาะ บอกเลยว่าอันนี้จะทำให้แบบว่าทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้น แล้วก็เรียบเนียนขึ้นนะคะ จะเห็นได้ชัดแบบจริงๆจังๆเนาะ พูดแบบตามความจริงว่าเออมันดีจริงๆ ใช้คู่กันสองตัวนี้นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็เป็น Garnier เหมือนเดิมเนาะ แต่จะเป็นสูตร Garnier Light Complete นะคะ ก็เพื่อผิวหน้ากระจ่างใสเหมือนเดิม ตัวนี้จะมี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้อ่าเป็นทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสเหมือนกัน ลดรอยจุดด่างดำ แล้วก็มีกันแดดในตัวด้วยเนาะ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกเนาะ ก็สามารถไปหาตามกันได้ ใช้แน็กใช้สามตัวนี้ในช่วงเดือนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนาะ เดือนสิงหาที่ผ่านมาแน็กใช้สามตัวนี้แบบทุกทุกวันตอนเช้าบอกเลยทุกวันย้ำนะทุกวันตอนเช้า แค่ใช้ช่วงตอนเช้านะ ส่วนตอนดึกเนี่ยก็จะใช้เป็นสองตัวนี้เนาะ ตอนกลางวันเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสขึ้น อ่ะ ขึ้นภาพให้อีกทีหนึ่ง หนึ่งเดือนที่ before after หนึ่งเดือนที่ใช้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ จะเห็นได้ชัดเลยเนาะ ก็อยากจะบอกว่า แล้วก็อยากจะบอกว่าปกติถ้าแน็กแต่งหน้าก็คือแบบว่าอันนี้แต่งหน้าแบบเบามาก ไม่ได้ลงรองพื้นอะไรหนักมากนะ ก็จะแบบว่า เออ ผิวหน้าแบบดีขึ้นจริงๆนะทุกคน ปกติถ้าแบบว่าแต่งหน้าก็คือแบบว่าแต่งหน้าต้องแบบแน่นแล้วก็คือหนาแบบ แล้วก็คือแบบหน้าแบบหมองคล้ำแบบสุดๆเนาะ อันนี้แน็กก็คือแบบว่าลงแบบเบามากแน็กใช้แค่แค่ cushion แล้วก็แป้งพับนิดหน่อยเนาะ แล้วก็แต่งหน้าแบบบางๆเบาๆเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ปกติก็คือแต่งหน้าหนาแบบจุก เดี๋ยวนี้ก็คือแบบว่าแต่งหน้าแบบเบาๆก็ได้ เพราะว่าไม่ค่อยมีรอยสิวแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีสิวแล้วเนาะ ก็แนะนำนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ มาแนะนำ SKINCARE ผิวหน้ากระจ่างใสกัน แล้วก็อ่าผิวกับ SKINCARE ไม่ทำให้เกิดสิวเนาะ ก็ใครที่อยากมีผิวหน้าแบบแบบแน็กนะคะ ก็สามารถแบบไปหาตามกันได้ ไปหาตามกันได้เนาะ ก็อยากจะบอกกันเลยว่าผิวหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ แล้วถ้าใครมีผิวหน้าแบบคล้ายๆกัน ก็สามารถไปหาตามกันได้ อย่างหนึ่งนะเป็นคนที่ผิวหน้าแบบว่า ผิวหน้าผสมเนาะแบบมันบ้างแห้งบ้าง แบบช่วง T-zone ก็คือมันแบบจุกเนาะก็คลิปนี้เท่านี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจให้แน็กด้วยนะคะ หรือจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของแน็กเนาะ หรือพูดคุยคอมเมนต์กันนะคะว่าใช้ SKINCARE เหมือนแน็กไหมหรือว่าตัวนี้ดียังไง หรือว่าใช้โฟมล้างหน้าแบบไหน ใช้แบบนี้หรือเปล่า หรือว่าใช้ cleansing แบบนี้หรือเปล่า หรือมีตัวไหนแนะนำแน็กก็สามารถพูดคุยกันได้เนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้ค่ะ จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย